ขั้นตอนนี้เป็นการรื้อ fret กีตาร์นะครับ พอรื้อ fret เสร็จแล้ว ทาง shop ทำความสะอาดตัว fingerboard ใหม่นะครับ เคลียร์ร่องของ fret เดี๋ยวทำการหาองศา fret ดัด fret แล้วก็ลงนะครับ ตอนรื้อ fret ขึ้นมาเนี่ย พอทำความสะอาด fingerboard แล้ว ให้ความชุ่มชื้นกับเนื้อไม้นะครับ fingerboard เขาจะดูดีขึ้นมานะครับเขาจะดูมีความชื้น ดูมีน้ำมีนวลนะครับ ด้านนี้ก็คือจะลงความชุ่มชื้นไปให้นะครับ เป็น fretboard conditioner แต่ยังไม่ได้ขัดนะครับ ยังไม่ได้ขัดทำความสะอาด มันก็เลยจะดูมีคราบสนิมคราบน้ำมันไม้ แต่ส่วนที่ขัดแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะดูดีเลย อันนี้กีตาร์ 20 ปีนะครับ ได้ขนาดนี้ผมถือว่าโอเคนะครับ พอจะให้มันใหม่กริบแบบเป็นโรงงาน อันนี้มันก็ไม่ได้นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนั้นไม่ได้เลย จะยากไปหน่อย เดี๋ยวลำดับต่อไปเป็นงานลง fret นะครับ